งัดใส่อีก
นิโคยิ้มหน่อย นิโคพูดสิ
โอ้เจ้าเฮ็ด
พูดหน่อย ป้าป้าปูอัดป้าปูอัด Socialcam พูดให้หน่อยเร็ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลผมชื่ออะไรครับ
นี่ครู
ชื่อนิโคครับ
เอามันก็เหมือนแต่โป
อย่าประเด็นเปิดไฟ
เอาไหม
ฟ้าของบอได้อัดแล้วเอาใบบุญ ใบบุญ ใบบุญอยู่ในตะกร้า
หาแนวกิน
เดี๋ยวไปกินอย่างนี้นี่
เขาแล้ว
ดูข้าวใบบุญ นี่ข้าวใบอ่าใบนี่ข้าวใบบุญ ใบบุญยิ้มหน่อยใบบุญมีแฟนคลับด้วยนะ นิโค นิโค
นี่เขาใส่แว่นตาด้วยลูก
เออใส่แว่นตาเลยเร็ว
แว่นตาบ้าง
เอาหล่อๆเลย
แว่นตาบ้าง
หน้าเดือดจัง หน้าเลี้ยว
รอคักรอเนี่ยว้าอย่าเฝ้ากิน
เอ้าเปิดดิ
เขาเนาะ
ปิดปิด
น้องกลัวอยากเขาเนาะ
หิวข้าว
โอ้ยเที่ยงแล้ว